ยอง <coughs> เสียงหาย <coughs> สวัสดีครับ มาแต่หัววัน อันนี้หัววันเหรอ ในที่สุดก็ทันไลฟ์ ออก ดึกไป น่าง่วงมาก ง่วงมาก แล้วฝนตกด้วยไงประเด็น ฝนตกไหมครับพี่เก่งตกครับ ฝนตกหนักมาก เสียงฝนดังมาก จริงเหรอ ไม่สบายหรือเปล่า ง่วงง่วงนิดนึงครับ เสียงฝนดังมากเลยเหรอ หล่อจริงนะ ขอบคุณครับ กินข้าวยังจ๊ะ กินข้าวยังจ๊ะ กินแล้วครับผม ที่บ้านน้ำท่วมไหมพี่เก่ง ที่บ้านเหรอ ไม่ท่วมนะครับ ที่พะเยายังไม่ท่วมครับ แต่ไม่แน่ใจว่า ตอนนี้เป็นยังไง เพราะแม่บอกว่าฝนตกหนัก ทั้งวันมา วันหนึ่งแล้วมั้ง ตาแดงอะพี่เก่งจริงเหรอ กินข้าวยังกินแล้วครับ พี่ง่วงไหมเนี่ยง่วงอะ แต่อยากคุยกับทุกคนอะไม่ได้มาไลฟ์ TikTok นานมาก จริงนะครับผม นานแล้วจริงๆไม่ได้มาไลฟ์นานมาก สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสารวัตรกิง สารวัตรกิง ขอบคุณด้วยนะ ขอบคุณครับ ไปนอนเถอะพักผ่อน อยากคุยกับทุกคนก่อนอะ แฮร์ริสเหนื่อยไหมช่วงนี้ นิดหน่อยครับ แต่พรุ่งนี้ได้พักละ พรุ่งนี้แบบจะนอนตื่นสายๆ ตื่นมาก็จะกิน กินชาเย็นแก้วหนึ่ง ใกล้สอบแล้วขอกำลังใจหน่อย สู้ๆนะครับผม ทำได้อยู่แล้วนะครับ อ่านหนังสือเยอะๆ พี่เก่งง่วงไหมดูง่วง มันดูง่วงขนาดนั้นเลยเหรอ เสียงดูเหนื่อยๆนะ เสียงเริ่มเปลี่ยนครับ มัน อากาศมันเปลี่ยนด้วยแหละ อากาศมันเปลี่ยนด้วย ตาแทบจะปิดแล้ว จริงเหรอ เก่งก็ว่าเก่งปกตินะ พี่เก่งหนูอกหัก จริงเหรอ แล้วให้เก่งทำไงอ่ะ ให้เก่งช่วยอะไรได้บ้าง เป็นไข้เปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ ลองลองจับหน้าผากให้ดูหน่อยสิ หยอก เหมือนจะมีตัวอุ่นแหละครับ อากาศเปลี่ยน เสียงเปลี่ยนนิดนึง แต่เดี๋ยวได้พักละ สองวันไม่ต้องห่วงนะครับผม <coughs> ตกแรงมากรักษาสุขภาพด้วย ทุกคนก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ โอ้โห วันนี้ไปดูจิงนะมาร้องไห้ จริงหรอ ร้องไห้ทำไมอ่ะ หนังออกจะอบอุ่นดีออก แนวครอบครัว ตลกคอมเมดี้ ครอบครัวแบบไหน เอ้า ก็ครอบครัวอบอุ่นทำสวนทุเรียน ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ฝากด้วยนะครับ วิมานหนามนะ บอกเลยว่าเป็นหนังที่ดีมากๆนะครับ Feel good Feel good นะครับผม พี่เก่งจะนอนกี่โมง ยังไม่รู้เลยครับ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย พี่เก่งกินข้าวยังกินแล้วครับ พอดีว่าพี่เอส่งพะโล้มาให้ชิม อยากบอกว่าอร่อยมากนะครับ พะโล้ใช่ พะโล้พี่เอนะครับผม ไปอุไปอุดหนุนกันได้นะ อร่อยมาก หนูทันไลฟ์พี่เก่งด้วย ทำไมทุกคนชอบส่งหมวกคุณปู่มาให้เก่งอะ นี่จะบอกว่าเก่งแก่เหรอ <laughs> ก็จริง <laughs> ฮัลโหลพี่เก่ง Hi Say hi in the fan หมวกคุณปู่ พี่เก่งไลฟ์ TikTok บ่อยไหม ไม่ไม่บ่อยครับ อันนี้ในรอบเดือนครึ่งสองเดือนมั้งเนี่ย วันนี้มีบอลด้วย ใช่ วันนี้มีบอลด้วยทุกคน วันนี้มีลิเวอร์พูลนะครับ มีใครเชียร์ลิเวอร์พูลบ้างเอ่ย เดี๋ยวอาบน้ำแล้วก็ดูบอลแล้วก็น่าจะนอนเช้าวันเนี้ย นอนนอนนอนเช้าอะไรอะ วันนี้น่าจะนอนเร็วนะครับ ปกติเก่งนอนดึกไง ตีหนึ่งตีสองอะไรแบบเนี้ย แล้วเก่งเป็นคนนอนยากทุกคน คนนอนยากมาก กว่าจะกว่าจะหลับก็คือต้องตีสองตีสามอะ หรือวันไหนถ้าแบบเหนื่อยจริงๆก็ห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ย คนมีแผนจะทำ cover มักเจ้าหลายไหม <laughs> รอดูพ่อครู ฝากด้วยนะครับผมพ่อครูนะ เดี๋ยวน่าจะมีอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ ยังไม่อยากให้ทิ้งพ่อครูไปไหนนะครับผม บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับ ฝากน้องเข็มกับพ่อครูด้วยนะครับ อยากอยากเห็นแบบพี่ๆแบบทำคลิปใน TikTok อีกเหมือนช่วงนั้นแบบรู้สึกว่าดีมากๆเลยช่วงนั้น พี่ๆแบบเก่งกันมากแบบใส่เพลงเต็ม TikTok เลยเออขวัญแก้วนะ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 กลับมานั่งลองพาขวัญอะคือเลื่อนฟีดทั้งวันก็มีแต่พ่อครู ช่วงนี้ก็เป็นเวลาของจริงนะก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเดือนหน้าอยากให้เป็น อยากให้เป็นช่วงพ่อครู เดือนสองเดือนข้างหน้าเป็นพ่อครูกับน้องเข็มนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะ ชอบแหละ <laughs> กรีดกรีด เมื่อไหร่จะมีดวงได้เจอเก่ง มาเจอกันได้นะครับ ตามอีเวนต์นะครับ ดูอัปเดตได้ในช่องทางดูมันดินะครับผม มาเจอกันได้นะ เดือนสองเดือนข้างหน้า สามเดือน สี่เดือนข้างหน้านะ ปีหน้าอะไรแบบเนี้ย อยากให้เป็น timing ของพ่อครูนะครับ พ่อครูกับน้องเข็ม น้าเก่งมาแล้ว น้าเลยเหรอ แรงมาก พี่เก่งร้องเพลงให้ฟังหน่อยเพลงอะไรดีครับ ครูที่โรงเรียนหน้าเหมือนพี่เก่งเลย จริงเหรอ เป็นพี่ชายเก่งหรือเปล่า Do you like อะไรอะ ลงลัคกี้แฟนทุกงานเที่ยวหมดเลย ข้อความเลื่อนไวมาก พี่คนดูเยอะมาก อยากให้พี่เก่งมาสอนที่โรงเรียน สอนวิชาอะไรดีอะ ภาษาไทยเหรอ หล่อขนาดนี้กินข้าวกับอะไร กินข้าวกับไข่พะโล้ครับ ภาษาใจ ฮะ จริงเหรอ จะเล่นมุกนี้จริงเหรอ ภาษาใจ พี่เก่งมีงานที่เชียงใหม่ไหมคะ เดี๋ยวมีงานที่เชียงใหม่นะครับผมทุกคน เตรียมตัวกันได้นะครับ เดี๋ยวรอประกาศนะ แต่เดี๋ยวมีงานที่เชียงใหม่นะครับ พี่เก่งไม่ได้กลับภูซางเลยครับ ไม่ได้กลับครับ แม่ไปงีบมาผมแฟบหมดละ รักรักน่ารักขอบคุณครับ ขอเป็นมาม่าน้องเจ๋งได้ไหม Always love thank you พี่เก่งหนูติดรอที่โรงเรียน ก็แค่ครับ เริ่มใหม่เริ่มใหม่ คนเราเริ่มใหม่ได้เสมอนะครับ แนะนำที่เที่ยวพะเยาหน่อยค่ะ เอ่อ ภูลังกา น้ำตกภูซาง อะไรแบบเนี้ย พี่เก่งนอนยังคะ ยังค่ะ พี่เก่งดูพักพักผ่อนด้วยนะทุงง่วง พี่เก่งเลือกยางสีฟันให้หน่อยค่ะ จริงเหรอ ให้เก่งเลือกยางสีฟันให้เหรอ จะบ้าทุกคน จะล่าแบ้ ชอบสีอะไรอะ ตอนเก่งใส่เก่งชอบใส่สีฟ้า พี่เก่งสูงเท่าไหร่คะ ร้อยแปดสิบครับ ไม่แน่ใจว่าแปดเอ็ดไหม ไม่ได้วัดนานแล้ว จะใส่สีฟ้าตลอดไป ส่วนสูงหล่อมาก พี่เก่งชอบกินอะไร ชอบกินอะไรอ่ะ ชอบกินหมูกรอบ ลูกดูง่วงละ ชอบกินหมูกรอบ ชอบกินชาเย็น ชาไทยครับ Khemjira เราดูได้ที่ไหน ตอนนี้ยังยังไม่ได้ถ่ายนะครับผม ดูไพลอตย้อนหลังกันได้นะ รอติดตามนะครับ อาจจะเป็นต้นปีกลางปี เดี๋ยวรอติดตามข่าวนะครับผม รออัปเดตนะ ไม่อยากให้ทุกคนทิ้งไปไหน พี่เก่งทานข้าวยังหาทานแล้วครับ มานานยังครับมานานแล้วครับ โฮล่าเก่งโอล่า นอนไหม บ๊ายบายครับทุกคนไปละ เฮ้ยรอรอหนึ่งเอ็มดีกว่า หัวใจจะถึงหนึ่งเอ็มละ วันนี้ดูเหนื่อยๆนะพักผ่อน พี่เก่งดูง่วงนะครับ อย่าเพิ่งไป ขอบตาทรงงานหนักมาก เขียนหรือเปล่า ขอบตาไม่ได้ดำนะเนี่ย เขียนหรือเปล่า อ่าฝากซอมด้วยนะครับผม คุณปู ไปแล้วครับทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผม ไว้เจอกันนะ ห้ามป่วยนะครับ โอ้ห้ามยากอะ อากาศเปลี่ยน พักผ่อนน้อยอะไรแบบนี้ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้นอนตื่นสายๆเลย นอนตื่นแบบตื่นตอนเย็นอะไรแบบเนี้ย <laughs> บ๊ายบายครับทุกคน <laughs> หยอก ไปแล้วครับ วันนี้ได้สักสี่ศูนย์ไหม สี่ศูนย์ครับ เยอะกว่านั้นบอกเลย